Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number 47. Complete the conversation with the words below. เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์โดยใช้คำศัพท์ที่กำหนดให้ในสี่เหลี่ยมด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นบทสนทนานะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้ คำศัพท์จะมีทั้งหมด 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือประเภทแรกจะเป็น the weather คือสภาพอากาศ แล้วก็คำศัพท์ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับกิจกรรมนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดตรงนี้เรามาอ่านคำศัพท์กันก่อนค่ะ คำแรก windy windy มีลม cold cold หนาว snowy snowy มีหิมะ wet wet เปียก hot hot ร้อน sunny sunny มีแดด rainy rainy ฝนตกหรือมีฝน ในกรอบสีส้มก็จะเป็นชื่อกิจกรรมนะคะ Make a snowball ปกติคำว่า make แปลว่าทำผลิตหรือสร้าง แต่ในวลีนี้นะคะ snowball เราไม่ต้องใช้คำว่าสร้าง เราสามารถแปลได้ว่า ปั้นลูกบอล Make a snowball ปั้นลูกบอล Play football play football เล่นฟุตบอล Play baseball play baseball เล่นเบสบอล Do a puzzle do a puzzle ต่อจิ๊กซอว์ Fly a kite fly a kite เล่นว่าว Play hide and seek play hide and seek เล่นซ่อนหา เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ A ถามว่า How's the weather today? How's แปลว่ายังไง The weather ก็คือสภาพอากาศ today คือวันนี้ How's the weather today คือสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง B ก็เลยตอบว่า it's ตัวนี้ก็ต้องตอบชื่อสภาพอากาศใช่ไหมคะ It's จุดจุดจุด Let's let แปลว่าเหอะ หรือเป็นการเชิญชวนใครทำอะไรสักอย่างนะคะ Let's ตามด้วยชื่อกิจกรรม A ก็เลยพูดต่อว่า It's hot it's hot มันร้อน I don't want to ฉันไม่ต้องการจุดจุด Let's ตัวนี้ก็ต้องเป็นชื่อกิจกรรม B ก็ว่าโอเค คราวนี้เรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ How the weather today? B ก็เลยตอบว่า It's hot. Let's กิจกรรมอะไรเอ่ยที่เล่นในฤดูร้อนได้ มีหลายกิจกรรมเลยใช่ไหม คือ play football, play baseball, fly a kite, do a puzzle, play hide and seek นักเรียนก็เลือกมาหนึ่งคำ คุณครูจะเลือก play football นะคะ เติมลงไป หรือนักเรียนจะเลือก play baseball ก็ได้ แล้วแต่ it's up to you. Fly a kite ได้ไหม ได้ค่ะ ที่เป็นกิจกรรมเล่นกลางแจ้งนะคะ Play hide and seek ได้ไหม ได้ค่ะ ก็เขียนเติมลงไปเลย ทีนี้ A ก็เลยตอบว่า It's hot it's hot มันร้อน แสดงว่าตรงนี้จะตอบสภาพอากาศหนาวไม่ได้ ตอบ cold Snowy ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะตรงนี้มันบอกว่า hot. I don't want to ฉันไม่ต้องการจุดๆ ถ้านักเรียนตอบตรงนี้อันไหน นักเรียนก็ต้องตอบคำนั้น คุณครูตอบคำว่า play football ตรงนี้ก็ต้องเป็น play football เหมือนกันใช่ไหมคะ A ก็เลยพูดอีกว่า let's กิจกรรมอะไรเอ่ยที่สามารถเล่นในร่มได้ ในที่นี้ก็คือ do a puzzle นั่นเอง Let's do a puzzle. เล่นต่อจิ๊กซอว์กันเถอะ B ตอบว่า โอเค แสดงว่าโดยรวมแล้วจะต้องพูดเกี่ยวกับอากาศร้อนใช่ไหมคะ กิจกรรมก็ต้องกิจกรรมที่ทำในหน้าร้อน โอเค เรามาทบทวนอ่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ How the weather today? How's the weather today? It's hot. It's hot. Let's play football. Let's play football. It's hot. I don't want to play football. Let's do a puzzle. Let's do a puzzle. Okay. สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. บ๊ายบาย.